วิวนะคะภูเขาหินปูนอายุกว่า360ล้านปีค่ะ เร็วเลย สวยงามนะคะ อันนี้ที่บ้านมุงนะคะพิษณุโลกค่ะ อากาศเย็นสบายค่ะแต่ว่าเมื่อวานนี้มาถึงประมาณบ่ายๆร้อน ที่เนินมะปรางบ้านมุงค่ะ วันมาเที่ยววันธรรมดาก็ดีอย่างหนึ่งค่ะคือคนไม่เยอะเลย สบายสบาย ดูใกล้ๆเลยนะคะ อายุกว่า360ล้านปีค่ะเป็นภูเขาหินปูน
ใต้เชิงเขา
ไร่ข้าวโพดนะคะใต้
เชิงเขาหินปูน
เชิงเขาหินปูนค่ะสวยงาม อันนี้จะเป็นจุดชมวิวเขาสามกษัตริย์นะคะก็จะเป็นภูเขาหินปูน3ลูกต่อกันค่ะ เขาสามกษัตริย์